กำลังโรยตัวลงมา
มาแล้ว
นั่นไง เห็นแน่เลย
กูอีกปะเนี่ย
ไม่น้องหลุด
มาวินีวินี
ชั้นสองชั้นสองก๊อฟก๊อฟชั้นสอง ขึ้นมาแล้ว
จริงด้วย วินี
ว่าไง
เมื่อกี้จริงๆเอาจริงๆเราก็เป็นนักโรยตัวเหมือนน้องอะแหละ เราโรย3รอบแล้วเนี่ย
เราโรยเกลือ
ผัก
ทำไมใครเล่นมุกใครเล่นมุกอะไร
<laughs>
<laughs>
เล่นให้สุดอย่าหยุดอย่าหยุด
จะเล่นกุ้งอบเนยเลยเกลือแต่ว่า
โรยเลยเกลือ
หลบหลบโดยด้วยนะ
แต่ว่า แต่ว่าพูดผัก
กุ้มหม่มโนโรยเกลือ
พูดผิด
เฮ้ย
พูดเปลี่ยนพูดเปลี่ยน
เฮ้ย
พูดผิดก็เลยแบบเล่นไม่ได้
นั่นใคร
เฮ้ย
นั่นใคร
โรยเกลือ
ในใคร
มีคนลิ้นเปรี้ย
กุ้มอบหน่วย กุ้มอบหน่วยเลยกลัว
อบโนยเลยนะเว้ยโนยคืออะไรวะ อ๋อมาช่วยแล้ว
คนนี้คือวินีนี่เอง
กำลังไปช่วยหมอ
หมอ หมอหาทางเข้าไม่เจอ เอา
ไป
ไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะอุ้ยมันม
ไปเร็ว
ฉันมีอะดรีนาลีนนะถ้าเปิดประตูฉันจะออกได้ปะ
า
มันเครื่องเสร็จไปแล้ว
เอาน้องไม่เห็นว่ะวิ่งออกมาพร้อมน้องพอดีเลยอ่ะ
ซื้อยาคู
นาเลล
นาเรลู
ู
<laughs> ชอบความประสานเสียง
โอเค สมแล้วที่เป็นพี่น้องกัน
<laughs>
แค่ได้ยินเพลงซื้อยาคูก็รู้เลยว่าเพลงอะไร
อืม
ไม่แบบว่าทางนี้ มันเห็นฉันเพิ่งเกาพุงเสร็จ
เกาคุง
เกาอะไรเกาอะไร
มีคนเกาคุง
ที่รองจอซื้อแล้วแต่มีอีกอันหนึ่งที่อยากได้
นั่นก็คือ
นั่นก็คือลำโพงอเนกประสงค์
ที่สามารถช่วยถูบ้านได้
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
อ่าอ่าอ่าใช่เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะว่ามันกุ๊กกิ๊ก
ใช่มันคื อสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
แค่ไหน กุ๊กกิ๊ก แล้วพี่ก็จะกลายเป็นสาวน้อยสมบูรณ์แบบถ้าพี่ได้มา
ไปเปลี่ยนชื่อดีกว่าไปเปลี่ยนชื่อเป็น
ไม่จริง
Powerpuff Girl ดีกว่า
เอออยากเปลี่ยนบ้างอะทำไงอะออกก่อนเหรอ
ไปดิเปลี่ยน
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup จึงอุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรม และพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
น้ำตาล เครื่องเทศ
เฮ้ย
สารพัดของ
มันรู้
ศาสตราจารย์ยูโทเนียม
แก อย่าให้ฉันรู้
<laughs> อย่าให้ฉันบรู
วิมีคนย่องหลับมา
ย่องหลับ
อุ้ยยอมเครื่อง
พี่พรีม ไม่มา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 
ไปหาเพื่อน วิ
อุ้ยช้อปปี้ใครวะ
มีคน
แชมเปี้ยนเอง
เล่น มีคนช้อปปิ้ง ไปเก็บแต้มเพื่อได้ร้านหนึ่งแล้ว
แก
ฮะ ไอ้นะ
ฮะครับครับ
หมอ
ไม่เป็นไร
หมอเป็นไร
หมอพูด
โลก
หมอตลกอ่ะ
โลก
อ่ะครับอะไรอะไรงง
ก็คืองงเอ๊ะวิธีหรือว่าพี่ปีมะ
ก็ ลงมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่ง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 
วินีเราเทรดกันอีกแล้วเหรอ
โอ้โหแต่งหลังหมดพอดี
เอาอะไรวะลุงงี้
อุ้ย
เอา ทำไงอ่ะคือที่เชื่อเมื่อกี้คือแบบ
นั่นน่ะสิ เอาหมอหมอ
หมออีกครั้งหมออีกครั้ง
มา
<laughs> อย่ายอมแพ้
ขออย่ายอมแพ้
เอ้
อย่าอ่อนแอ
เออ
ย
อย่าอ่อนแออะไรสักอย่าง
สไลเดอร์
มันไปจากเราแล้วมันไปจากเราแล้วใครก็ได้
ชิบหายแล้ว
มาเดี๋ยววินนี่เอง วินนี่เป็นใครวะ
เอ้ามันไม่ไปหาวิธีเหรอ
มันไปหาวินนี่ ก็ โอ้โห
วินี่
นึกว่าจะเสร็จแล้วซะอีก
มีแทงหลัง
เออ เฮ้ยหมอ
มา
มา
เราเดินต้องดิ้นกันต่อ
ดิ้นกันต่อไป ไป
อุ้ยมายืนไม่ได้
หมออย่าหยุดหมออย่าหยุด
<laughs>
เราลากลงมาให้สุดๆแล้วนะ
มีคนโดนเปิดตู้
แต่วินีว่า วินีจะซ่อมหมอไม่เสร็จอะดิ
เราทำได้ ไม่เป็นไร เราเทรดกัน
หรอ มันจะรอดยังไงก่อน
อุ้ยมาแล้วเฟรมมาแล้ว อุ้ยโดนด้วย
เอาหมอกำลังจะไปบล็อก หมอทำไงดีอ่ะ
โอ้ย เพิ่งเห็นว่าเวลามันเฟดอะเวลามันเฟดผ่านอีกาบินด้วยอะ
มันไม่ตีสักที
ขำ
วิ่งไปหาหมอเลยวินี
ทำอะไรกันน่ะ
จุกรอบตัวจุกรอบตัว
มันไม่ได้เรียกว่าจูกอ่ะเดีย หมอ หมอ ลุกขึ้น ลุกขึ้นมา เอาวิ่งไปเจอมันอีก
อุ๊ยทำไม ล้มเลยอ่ะ
วิ่งไปเจอมันพอดี
มันหาอะไรในบ้านเล็กอ่ะ
มันวางกับดักอะดิ มันไม่ได้หาหรอก
อืม
วาย
MCA
<chuckles> เกลียด
<laughs> เร็ว หมอจะตายแล้ว
จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงโอ้ลุ้นเยี่ยวเดียวแล้ว
ยังไง <laughs>
ทันทันทัน
ครับ
ไม่นะ
ทันไหมเนี่ย
โอ้ ย
วุสวิส
เฉียดฉิว
เราต้องไปช่วยก๊อฟ แกฉันควรซ่อมแกเพราะแกจุกได้อะ
เฮ้อฉันก็จูงไม่ได้เหมือนกัน
ซ่อมกันเลยซ่อมกันเลยซ่อมกันเลยมีหลุดฮุก
รอให้มันเดินมาจะดีเอ้ย แต่ว่า
ท็อปอยู่ประตูนี้เลยอ่ะ
เออดี
อืม
มันไกลนะ
มีหลุดฮุกแล้วก็มีแทงหลังด้วย
เอาไงดีวะ
เราไปช่วยก๊อฟไหม
เดี๋ยวพูดก๊อปอึ๊บ
เออ
ไปแล้ว
เอาเลยเหรอ
เอาไปเลย
เราไปช่วยแบบ
ไปช่วยบล็อก ไปช่วยบล็อกก๊อฟอยู่ไหน
ไปเออไปบังอะเอ้า
ตรงนี้เลยตรงนี้มีแทงหลังมีแทงหลัง
มันมาหาเรา
วิ่งเลย
ไปเลยออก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 เลย
แกอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงหน้าประตูอ่ะ
ไปเลยวินี
เอ้าแล้วก๊อฟอ่ะ
ออกเลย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 เรามีแทงหลัง
เออ เราวิ่งมาทันปะเนี่ย
ไม่ทันหรอก
อ้าว
อ้าว
มันไม่อุ้มด้วย
มันรู้
ใช่มันรู้
รอบคอบ
อ่ะ มันรู้อ่ะ
มันรู้
ทำไงดีอะทำไงดีอะ
อีกรอบ อีกรอบ
โม
มันไม่ว่ะ มันเฝ้าอ่ะ
ไม่น่าได้แล้วนะ
ได้อยู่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  พอมันอุ้มใช่ปะมันก็ต้องเอาไปแขวน แขวนแล้วก็ซ้อนหลัง
เอ้ยเอ้ยทำอะไร
อย่าปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อน
<laughs>
ชีวิต
เรา
ชีวิตนี้ทรมานจังเลย
เร็วมาเนี่ย
<laughs>
มาหากู
นี่
มา
ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
โอ้ยมันอุ้มอ่ะ
เอ้ย ก๊อฟ
วิ่งตามหลังเลยวิ่งวิ่งตามหลังอย่าโดนตีอย่าโดนตีอย่าโดนตีกันอย่าโดนตีกัน
เพลง
วิ่งตามหลังแล้วก็คอยยก
เอา
อุ้ยอย่าไปดักหน้าอย่าไปดักหน้าอย่างนั้น
แกไปเร็ว พิมพ์ เอา
อุ้ย
หนีไปก๊อฟไปไปไป ไปหนีไปอย่าไปรอด
นี่
เออเอาวะ
บอลโลบอลโลทำบอลโลท
ไปไป
ไปไป
เอา
ไปไป ไปไป
อุ้ยโดนแทง
อ้าวสรุป
รักเพื่อนมาก
สรุปก็คือเพื่อน ก๊อปรอดสองคนนี้ตาย
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
<laughs>